วางอนาคตไว้กับแฟนฝรั่ง ต้องเลิกกัน เพราะมาเห็นสภาพความเป็นจริง ก็เป็นเรื่องที่น้องคนหนึ่งก็เจอรู้จักกับฝรั่งวัยเกษียณ อันนี้ก็อายุถามว่าอายุเขาเยอะไหมเขาไม่อายุเขาไม่เยอะเท่าไหร่ สักเท่าไหร่ก็ไม่ถึงกับเจ็ดสิบอัพก็หกสิบกว่าๆแต่ตอนที่ไปเจอกันที่ประเทศไทยนะคือเขาไปเจอกันแล้วสามครั้งทุกคนไปเจอกันแล้วสามครั้ง น้องๆที่เออเจอฝรั่งในแอปหาคู่นะมามาดูคลิปนี้ไว้เราอย่าเพิ่งไปไว้ใจว่าในสิ่งที่เราเจอสิ่งที่เราเห็นในขณะที่เขาอยู่ประเทศไทยเนี่ยเราจะไปคิดว่าเป็นตัวจริง มาฟังเรื่องนี้ น้องเขาบอกว่าสามครั้งที่เจอกันเนี่ยฝรั่งใช้ชีวิตดีมาก นอนหรูอยู่สบาย ออกไปตีกอล์ฟแล้วก็ไปกินอาหารคือชอบกินอาหารไทยมาก ไม่ว่าอาหารไทยตามเอ่อตลาดกลางคืนหรืออะไรเขาจะไปชอบชิมนั่นชิมนี่คือคือชอบมาก น้องเขาก็คิดในใจแล้วว่าเออถ้านี่ถ้าเกิดว่าเราแต่งงานกันเนี่ยก็คือเขาคุยกันถึงเรื่องแต่งงานเลยนะเออถ้าเราแต่งงานกันอยู่กับเขาเนี่ยเราคงจะไม่ลำบากเพราะว่าเขากินอาหารไทยได้ทุกอย่าง แล้วก็คือเขาใช้ชีวิตเอ่อคือไม่ชอบเที่ยวบาร์เที่ยวอะไรก็คือกลางคืนก็จะไปเดินหากินตามตลาดเอ่อกลางคืนแล้วก็เอ่อเดินดูนู่นดูนี่แล้วก็กลับมานอนตอนเช้าก็ไปตีกอล์ฟประมาณนั้นก็ออกแนวว่าเอ๊ะผู้ชายขนาดไปตีกอล์ฟนี่ก็คงจะอยู่ในระดับหนึ่งประมาณนี้น้องเขาคิดไว้อะนะเพราะว่าสามครั้งที่ไปเนี่ยก็โอเคหมดทุกอย่างไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยทั้งการกินการใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันไม่มีปัญหาอะไรเลย เรื่องมาเกิดเมื่อเขาทำวีซ่าให้น้องมาเยี่ยมเยือนเขาก่อนที่จะแต่งงานกัน น้องเขาก็มา ฝรั่งคนนี้ก็ไปรับที่สนามบินโอ้โอเคดีทุกอย่างตอนนี้ชีวิตที่ไป holiday ที่ประเทศไทยที่ไปทำความรู้จักกับเราที่ประเทศไทยเนี่ยกับชีวิตที่เขาอยู่ในประเทศเขาที่เยอรมันเอาเยอรมันนะคะที่เยอรมันเนี่ยมันต่างกันสุดขั้วโลกเลย น้องเขาบอกพี่หนูไปถึงบ้านเขาเขาไปรับหนูมานะหนูไปถึงบ้านเขาก็เย็นแล้วหนูก็คิดว่าเอ๊ะเออเขาอาจจะพาหนูไปกินร้านอาหารหรืออะไรแบบนี้ไม่ใช่เขาก็เออที่บ้านเขาเขาก็มีขนมปังแล้วก็มีไอ้มีแยมมีเนยมีอะไรของเขาน่ะที่กินกับขนมปังอะมีแฮมมีอะไรอย่างเงี้ยก็เขาก็เอ่อเอาขนมปังทาเนยใส่แฮมมาให้น้องหนึ่งแผ่นแล้วเขาหนึ่งแผ่นน้องเขาก็เอ้าเราจะกินยังไงอ่ะก็คือก็คือไม่เคยกินแบบนี้ไม่เคยกินแบบนี้แล้วก็ที่เราคิดเราคิดว่าเออเขาอาจจะพาเราไปกินร้านอาหารหรือว่าพาเราไปซื้อของเรามาทำเองก็ได้อะไรประมาณนี้หรือว่าฉุกละหุกจริงๆก็ซื้อพิซซ่ามากินอะไรประมาณนี้ไม่กินขนมปังคนละแผ่นแล้วก็ในบ้านเขาก็มีมีน้ำมีน้ำแล้วก็มีน้ำผลไม้มีกล้วยมีแอปเปิลเท่านั้นอืมน้องเขาก็คือขนมปังแผ่นเดียวนะคนไทยอ่ะมันก็ไม่อิ่มใช่ไหมทุกคนเราเคยกินข้าวเราเคยกินอะไรที่มันหนักๆท้องขนมปังแผ่นเดียวก็ไม่อิ่มส่วนเขาว่าแผ่นเดียวเขาอิ่มแล้วแล้วเขาก็กินน้ำผลไม้คือแล้วเขาไม่ได้สนใจนะว่าเราอิ่มไหมอะไรไหมไม่ถามสักคำจากที่น้องเขาคิดว่าโอ๊ยผู้ชายคนนี้ชอบกินอาหารไทยเราคงจะ เราคงจะอยู่เขาได้เราได้ประมาณนี้พอรุ่งขึ้นอีกวันน้องก็ทนหิวนะโอ้ก็กินไม่อิ่มเนาะคนเราของธรรมดาเนาะก็ทนตื่นเช้ามาปุ๊บ อันนี้ตอนที่เขาไปประเทศไทยเนี่ยเขาใช้ชีวิตกับเราตอนนี้เรามาใช้ชีวิตกับเขาเราต้องเรียนรู้ชีวิตเขาแล้ว รู้ไหมคะตื่นเช้ามาเขาดื่มกาแฟหนึ่งแก้ว ขนมปัง ทาทาเนยแล้วก็ทาแยมหนึ่งแผ่น แล้วเขาตื่น บ่าย เขาเกษียณแล้วไงทุกคนเขาตื่นบ่าย คือทำไมถึงตื่นบ่ายก็ไม่รู้ส่วนน้องนี่ก็คือ ประเทศไทยมันคนละเวลากันก็ตื่นมาแต่เช้าแต่ถ้าถามว่าจะไปหาอะไรกินจะหาอะไรกินได้ยังไงในเมื่อมันไม่มี <chuckles> ในตู้เย็นเขามันไม่มี เออน้องเขาก็โอ้โอเคทาแยมก็ทาแยมน้องเขาก็ทำขนมปังทาแยมกิน ถ้าถามว่าคนไทยอ่ะมันก็ไม่อิ่มใช่ไหมอืม แล้วก็กาแฟหนึ่งแก้วก็โอเค ยอม พอเขาตื่นมา น้องเขาก็คิดว่าเนี่ยวันนี้เขาคงจะพาเราไปซื้อของเมื่อวานนี้มาเป็นวันแรกเออยังไม่มีอะไรที่ ที่ที่มันเตรียมไว้ให้เราอะไรประมาณนี้วันนี้เขาคงพาเราไปซื้อของอืมเพราะว่า ชีวิตคนไทยเนาะสามมื้อเป๊ะอืมแล้วคนไทยอ่ะส่วนมากถ้าทำอาหารก็อย่างน้อยๆก็คงจะทำสองมื้ออืมก็คิดอย่างนั้น เขาพาไปจริงๆนะทุกคนแต่เขาไม่ได้พาไปที่ร้านเอ่ออาเซียหรืออะไรนะเขาพาไปร้านร้านซุปเปอร์มาร์ทของเขา น้องหยิบเข้าเขาหยิบออก เธอจะกินเหรอแต่น้องก็ไปก็ไปเจอพูดง่ายอยากคือผลไม้ของเขาก็มีกล้วยกับแอปเปิลกินได้แค่นั้น น้องเขาก็เห็นผลไม้แปลกๆก็อยากอยากซื้ออะอยากลองกินอะก็หยิบเขาหยิบออกอย่าเอาเลยมันแพง น้องก็เอา เอาก็ไม่ได้เหรอก็ไม่ก็ไม่หยิบก็พอคือคือเกรงใจเขาพอรู้แล้วว่าเป็นอย่างนี้ก็เลยไม่หยิบพอไม่หยิบใดๆทั้งสิ้นให้เขาหยิบเอง เขาก็หยิบไข่ หยิบไข่ หยิบไส้กรอก แล้วก็หยิบผัก นิดหน่อยก็ พานกลับบ้านคือของเขาไม่ได้ว่าอุ้ยซื้อเยอะแยะแค่นั้นพอแล้วพอกลับไปถึงบ้าน เออน้องเขาก็หิวอะทุกคนเขาก็เอ๊ะทำไมไม่พาเราซื้อข้าววะครั้งนั้นที่เขาไปอยู่กับเราเขาก็กินข้าวกับเรานะทำไมเขาไม่พาเราซื้อข้าวเลย คือเขาบอกน้องว่า กินขนมปังแล้วก็กินไส้กรอกเนี่ยท่านเธออยากกินผักเธอก็เอาผักต้มเพราะว่าฉันซื้อผักมาให้เธอแล้วคือเขาให้กินอย่างนี้ อยู่ผ่านไปอาทิตย์หนึ่ง น้องคนไทยเนี่ยน้องเขาเป็นคนไทยเขาเขาก็จะตายอะไรวะจะกินอย่างนี้ไม่ได้มีกินอาหารไทยเลยเหรอแทนที่จะพาเราไปร้านอาเซียช็อปไปซื้อของซื้ออะไรเราอาจจะทำข้าวผัดง่ายๆประหยัดก็ได้แต่ว่าไม่ให้ทำเลยให้กินเหมือนเขาอะ ให้มาใช้ชีวิตเหมือนเขาอะเหมือนเขาเขาใช้ชีวิตอย่างไรเหรอ เขาตอนเย็นปกติฝรั่งอะน้องก็เคยได้ยินมาฝรั่งอะตอนเย็นก็ตอนเย็นหรือตอนกลางวันจะกินอาหารร้อนอะไรเงี้ยเขาไม่มีร้อนเลิ้นอะไรหรอกค่ะเขาก็กินแค่ตอนเช้ากินขนมปังทาเนยตอนอืม กลางวัน กลางวันของเขาคืออะไรกลางวันของเขาก็คือเย็นเพราะว่าเขาตื่นบ่าย เขาตื่นบ่ายแต่เราหิวแล้วไง ก็แค่ขนมปัง ใส่แฮม เออ ใส่ชีส แล้วเขาก็กิน เขาก็บอกไข่ก็มีถ้าเกิดว่าเธอหิวอะ เธอก็ทอดไข่กินได้นะ กินกับขนมปังอะไรเงี้ย คือทุกคนรักก็รัก แต่มันไม่น่าจะใช่ น้องเขาว่าพี่หนูว่ามันไม่น่าจะใช่ หนูก็เลยคุยกับเขาว่า เธอ ฉันอยู่ประเทศไทยอะ ฉันทำอาหารวันละสองครั้ง คือตอนเช้า คือตอน ตอนเช้ากับตอนเย็น ตอนเช้านี่ไม่เป็นไร คือฉันอาจจะกินขนมปัง เอ่อ ทาเนยหรือใส่แยมอะไรกับเธอก็ได้ แต่ว่าตอนเย็นเนี่ย ฉันขอกินอาหารที่มันหนักหน่อย เหมือนกับแบบอาจจะเป็นพิซซ่าเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ย ก็คือสำหรับคนไทยมันก็น้อยอะนะ อืม เขาก็โอเคได้ เขาก็สั่งพิซซ่ามาให้ เขาสั่งพิซซ่ามาให้นะ เออ แต่คนละถาดน้อยๆ ทุกคน น้องเขาก็พี่หนูหิวมาทั้งวัน หนูกินขนมปังเขา เขาไม่อิ่ม หนูเกือบตาย ตอนนี้พอเวลาอยู่ไปอยู่ไป พอคุยกับเขามากๆ เขาบอกว่า เธอ เธอสามารถทำอาหารไทยได้หนึ่งครั้งต่อสัปดาห์ ค่าน้ำค่าไฟที่นี่แพง คือไม่จำเป็นก็ไม่ต้อง ไม่ต้องเปิดไฟอ่ะ ก็กินขนมปัง เอ่อ ทาเนยเอา หรือว่าใส่ ใส่ชีส ใส่แย ใส่แยม ใส่อะไรของเขาตามภาษาของเขาอะ แต่ว่าไม่ต้องเปิดไฟ ถ้าเปิดไฟทำอาหารก็คือว่าอาทิตย์ละครั้ง อยากทำอาหารไทย เดี๋ยวเขาจะพาไปซื้อ แต่ให้ทำแค่อาทิตย์ละครั้ง น้องเขา อ้าวพี่มันไม่เหมือนกับที่หนูอยู่กับเขาที่ประเทศไทยเลย คือเขาขี้เหนียวมาก น้ำเขาก็ขอให้อาบอาทิตย์ละครั้ง เพราะว่าเขาบอกว่าบ้านเขามันหนาว ไม่จำเป็นต้องอาบทุกวัน จะอาบเช้าอาบเย็นเนี่ยเธออย่าอาบเลย เพราะคนไทยมันชินไงทุกคน ชินไง อาบเช้าอาบเย็น เขาบอกว่าไม่ได้ เพราะที่นี่ค่าน้ำค่าไฟมันแพง อาทิตย์ละหนึ่งครั้ง หรือเธอ ถ้าเธออยากอาบก็ฉันให้เต็มที่ฉันให้อาทิตย์ละสองครั้ง คือเขาวางแผนเป๊ะเป๊ะเป๊ะ น้องเขาบอกพี่หนูไม่เข้าใจว่าทำไม เอ่อ ฝรั่งที่หนูรู้จักคนนั้นกับคนนี้มันถึงได้แตกต่างกัน อ่ะ หนู ฝรั่งอ่ะ คนนี้เขาเกษียณแล้วใช่ไหมคะ เขามีเงินจำกัด ที่เขาไปประเทศไทยอ่ะ ไปหาหนูสามครั้งอ่ะ หนูรู้ไหม เขากินแบบเนี้ย เขาประหยัดแบบเนี้ย เพื่อเอาเงินไปเที่ยวประเทศไทยไปนอนโรงแรมหรูๆ แล้วก็ไปตีกอล์ฟไปอะไรใช้ชีวิต เอ่อ สวยหรูอยู่ในประเทศไทย แค่สี่อาทิตย์ พอกลับมาแล้ว กลับมาบ้านเขา เขาใช้ชีวิตโหมดปกติ ตอนนี้หนูต้องมาเรียนรู้โหมดปกติ หนูควรจะตัดสินใจว่าจะแต่งงานกับเขาดีหรือไม่ หนูจะใช้ชีวิตแบบนี้ได้ไหม หนูจะอยู่แบบว่าอาทิตย์หนึ่งกินอาหารไทยหนึ่งครั้ง หนูจะเป็นฝรั่งแบบนั้นได้ไหม หนูต้องตัดสินใจ จริงๆนะพี่ถึงได้บอกหลายๆคนว่ามาเรียนรู้ก่อน ก่อนที่ว่าจะแต่งงานกัน มาเรียนรู้ว่าเขาเป็นอย่างไร อย่างเงี้ย หนูบอกว่าหนูอยู่ไม่ได้พี่ หนูไม่รู้จะ จะทำยังไง หนู เดี๋ยวก่อนหนูกลับ หนูจะบอกเขา ตอนนี้น้องยังอยู่ในเยอรมันนะคะ น้องบอกว่า เดี๋ยวก่อนหนูกลับ หนูจะบอกเขาว่า เออ ฉันคิดว่าฉันอยู่ที่นี่ไม่ได้ เราคงแต่งงานกันไม่ได้ น้องก็จะบอก ถ้าถามพี่ว่าควรจะพูดไหม กลับประเทศไทยแล้วค่อยบอกเขาลูก อย่าเพิ่งไปบอกเขาตอนนี้ เดี๋ยวเขาไม่ส่งหนูกลับประเทศไทยเนาะ เออ เดี๋ยวเขาไม่อยากไปส่งหนูตอนเนี้ย หนูทนแล้วหนูมาแล้วหนูก็อดทนอ่ะ อืม เขาไม่พาไปเที่ยวไหน หนูก็เดินออกไปข้างนอกเนี่ย เดินไป เออ เดินไป เดินดูนู่นดูนี่ไป คือน้องเขาบอกฝรั่งไม่พาไปไหนเลย ด้วยความขี้เหนียวประหยัด อืม ขี้เหนียวแล้วก็ประหยัด ไม่พาไปไหนเลย ที่ว่าอยู่ประเทศไทย โอ้ย ใช้ชีวิตแบบเลิศหรูตีกอล์ฟตีอะไรออกไปตีกอล์ฟ น้องเขาคิดว่าอยู่ที่นี่เขาคงจะพาไปดูนั่นดูนี่ดูนู่น ไม่ค่ะ ซื้อของกลับบ้าน เพราะตัวเขาก็ไม่ออกไปไหนเช่นกัน เขาตื่นบ่าย ตื่นบ่าย กว่าเขาจะนอนตีสองตีสาม แล้วเขาก็จะกินอาหารแค่สองมื้อ ตื่นบ่ายก็คืออาหารเช้าเขา ขนมปัง เอ่อ ทาแยม พอกลางคืน ตกกลางคืน ดึกของเขา เขาก็กินขนมปัง เอ่อ ใส่แฮม ใส่เนยอะไรของเขาไปตามประสา แล้วก็ดื่มนม ดื่มน้ำ นมก็เขาจะ เอ่อ นมไม่ใช่ว่านม ซื้อนมมาให้เรากินนะ นมเป็นนม ไอ้ดื่มกาแฟที่เขาแบบว่า เอ่อ ชงกาแฟมั่ง ชงโอวัลตินมั่ง ไอ้ชงช็อกโกแลตมั่ง อะไรประมาณเนี้ย เท่านั้นเอง เขาอยู่ใช้ชีวิตแบบนั้น น้องบอก แต่เขาก็กินไอ้นี่นะ กินขนม ซื้อขนมเค้กอะ เป็นกล่องๆที่แบบว่าในซูเปอร์มาร์เก็ตมันจะไม่แพงเท่าไรนะ ซื้อที่เขาแช่แข็งมาเลยอย่างเงี้ย ก็ซื้อมาไว้ เขา คือเขากินของพวกนี้ แต่เขาไม่ได้ถามน้องหรือสนใจน้องว่าน้องกินแบบ เธอกินแบบฉันได้ไหม เขาไม่ได้สนใจเลย เนี่ย น้องๆ พี่จะบอกให้ฝรั่งแบบนี้ก็มีเยอะนะ ก่อนที่จะแต่งงาน ก่อนที่จะมาอยู่กับเขาเนี่ย หนูดูให้ดี ที่แน่ๆ ควรเตรียมเงินของเรามาบ้าง อืม ควรเตรียมเงินของเรามาบ้าง น้องบอกว่าพี่หนูอะลำบากมาก ตอนนี้หนูคิดอย่างเดียวหนูอยากจะกลับแต่หนูก็ต้องอดทน หนูกะว่าถ้าหนูกลับประเทศไทย เขาอาจจะให้เงินหนูติดตัวไปบ้าง เพราะหนูก็มีลูกรออยู่ที่ประเทศไทย ก็พี่ขอให้หนูโชคดีเนาะ ก็เรื่องนี้บอกให้เลยว่าน้องเขาเจอแจ็คพอตที่ว่าเจอฝรั่ง ฝรั่งแท้มากๆเลยที่ว่าตอนอยู่ประเทศไทยนี่ใช้ชีวิตเลิศหรู แล้วมาอยู่ที่บ้านเขา เขาชีวิตประหยัด ใช้ชีวิตประหยัดสุดฤทธิ์ ถ้าอยากกินซุปเขาก็ซื้อซุปกระป๋องมาอุ่นกินแล้วแบ่งกันคนละครึ่ง ซึ่งซุปกระป๋องไม่ได้มีความอร่อยอร่อยอะไรเลย คือแต่ฝรั่งคนนี้เขาก็ใช้ชีวิตแบบนี้ไงทุกคน เขาใช้ชีวิตแบบนี้ ตอนนี้น้องมาเรียนรู้กับเขา และคิดว่าพี่หนูอยู่ไม่ได้ แต่หนูจะอดทนจนถึงวันสุดท้าย เพราะว่าเผื่อเขาจะให้เงินหนูไปบ้าง อ่ะ รอไปหนู พี่เป็นกำลังใจให้หนูนะ เอาน้องๆเข้ามาฟังคลิปนี้ให้กำลังใจน้องเขาหน่อย น้องเขาเครียดมาก แล้วก็ไม่ได้คิดว่าจะมาเจอเหตุการณ์แบบนี้ แล้วไม่ได้คิดว่าจะต้องมาอยู่ลำบากลำบนแบบนี้ ตอนนี้น้องเขาบอกพี่หนูจะเป็นฝรั่งอยู่แล้ว เพราะหนูต้องกินอาหารเหมือนที่เขากิน แล้วเขาไม่ได้สนใจหรือถามหนูว่าหนูอยากกินอาหารไทยไหมอะไรไหม เขาไม่สนใจตรงนี้ หนูต้องกินอย่างที่เขากิน แล้วเขาบอกให้หนูว่านอนตื่นสายๆเหมือนที่เขาตื่น เพราะจะได้ไม่ต้องมากินอาหารแต่เช้ามืด ดูนะคะทุกคน ความเป็นฝรั่งของเขา มันเยอะมาก ชีวิตของเขา ส่วนเราใช้ชีวิตคนละอย่าง คนละขั้วโลก ก็ ถ้าทนจนถึงสิ้นสุด เอ่อ holiday ครั้งนี้ได้ พี่ก็ขอให้หนูโชคดีนะ แล้วยังไงก็ว่ากันนะคะ น้องๆมาให้กำลังใจกันนะ อย่าไปด่าน้องเขา เพราะว่าชีวิตที่ฝรั่งไปหาเขาที่นู่นกับที่นี่มันต่างกันฟ้ากับเหว น้องเขาก็ไม่ได้คิดว่าเขาจะเจอแบบนี้นะคะทุกคน